สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลง มื้อนี้ก็ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วเนาะ หลังจากไปเก็บ เอ่อ ผักคอนแคนมาก็ เรียบร้อยแล้วก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้มีเมนู เด็ดเด็ด มาเฮ็ดลองเบิ่ง เอ่อ มันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าบ่เคยเฮ็ด สิเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ดอยู่บ่บ่เคยฮอดกินเลยหาแต่
ก็สิ เอ่อบ่เคยกินบ่เคยเฮ็ด แต่ว่าเห็นเขาเจ้าเก็บมาเฮ็ดมากินแล้วก็เลยอยากอยากลองเบิ่งว่าใช้เมนูแบบนี้ ว่าสิผัดน้ำมันหอย ส่วนมากเขาเจ้าเก็บมาแล้วก็เห็น เขาเจ้าเอามาลวกมาต้มหรือว่ามาแกง แต่เมนูนี้ก็เลยคิดขึ้นมาว่าสิ สิผัดน้ำมันหอยแล้วก็ ผัดใส่ไข่อีกเมนูหนึ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด เพราะว่ารสชาติของผักคอนแคนเนาะ ผักคอนแคน เพราะว่ามันเป็นรสชาติที่หวาน <coughs> มึงเมนูนี้มันสิ สิแซ่บบ่ ลองมากินลองเบิ่ง ตอนนี้ก็สิลงมือเฮ็ดกันสองคนนี่แหละ สองคนตาเลียวตาลาว <laughs> ว่ามันสิเป็นจั่งใด สิถูกปากหรือสิกินได้บ่ สำหรับเมนูที่คิดคิดขึ้นมาเองเนาะ ก็สิเฮ็ดลองเบิ่ง ครับ ไปไปเบิ่งกัน อันนี้ก็เป็นผัก ที่ผักคอนแคน ที่เก็บมา เป็นดอก บ่แม่นยอดบ่แม่นหยังเป็นดอก ดอกคอนแคน ได้ดอกประมาณสองกิโลนี่แหละ ก็ได้หลายเติบ อันนี้ก็สิ เตรียมไข่ไว้แล้ว ผัดใส่ไข่ ลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด
บอกว่ามันเบิ่งไรเครื่องปรุง แล้วก็ ให้หอมแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ผัดไข่กันจ้า
ใส่ไข่ผัดไข่
มีหยังหลายดอกมีต้นหอม
นี่
ผักแล้วก็เครื่องปรุงเครื่องปรุงรสซีอิ๊วขาวแล้วก็
นี่หอมเครื่องปรุง
น้ำหอยแค่นี้แหละ ง่ายๆ
รสชาติสิออกมาแบบใดก็เบิ่งเนาะ อร่อยหรือไม่อร่อย ผัดผักคอนแคนใส่ไข่ เมนูเด็ด เมนูเด็ด เพราะผักคอนแคน รสชาติค่อนข้างสิหวาน หวานหอมเนาะ สิมีกลิ่นอยู่ ใส่เครื่องปรุง
ต้องตวงบ่ต้องหยังเลย
ต้องตวงกะเอา
กะเอาแล้วแต่ใจมัก
กะเอาแล้วก็ซิม
ตามใจฉัน
เป็นเมนูคิดเอง ทำเอง เคยเห็นเขาเจ้าไปเก็บมาแล้วล่ะ แต่ว่าบ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดกิน เขาเจ้ามีแต่เว้าว่าไปแกง เนาะ ไปแกง หว่างสองสามมื้อก็ไปเก็บมาแล้วก็เลยมาลวกกินกับแจ่ว
จากนั้น
ลวกกินกับแจ่วมันก็ออกหวานหวาน มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นผู้ใดเขาเฮ็ด ผัดใส่ไข่หรือว่าผัดน้ำมันหอยหยังก็บ่ทันได้เห็น แต่ว่าเห็นแต่เขาเจ้าแกงเนาะ เขาเจ้าว่าแกงแซ่บ อ่ะ ลองเบิ่ง อันนี้เป็นเมนูผัดไข่ ใส่ดอกคอนแคน ช่วงนี้บรรยากาศก็
ปรุงนิดนึง
เย็นเย็นเนาะครับ ประมาณสี่โมงกว่าแล้ว จะ จะห้าโมงแล้วล่ะ อากาศกำลังพอดี ยามมื้อแลง เริ่มเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เดี๋ยวสิซิมเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ เป็นจั่งใด ซิมผัดผักคอนแคนใส่ไข่เอาจะซิมดูหนึ่งสองสามอืมก็ออกหวานหวานอร่อยหยุดนู้นนู้นอืม
ตักใส่จานกันจ้ะบ่มีกลิ่นเนาะ
มันกลิ่นหอม
บ่บ่มีกลิ่นบ่มีบ่เหม็นบ่คิวบ่เฮ็ดง่ายแค่สุกก็กินแล้วกินได้แล้ว
รสชาติออกหวาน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 มันมันมันไข่หวานผัก
ไข่เป็นก้อนเลยไข่
โอ้โหอร่อยจังเลยอืมสวยมากน่ากินครับกึบอ่าเมนูต่อไปเป็นเมนูหยัง
เมนูผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยตำกระเทียม
เทียบใส่น้อยเดียวพอ
อืมอันนี้ผัดคอนแคนจะทำเมนูต่อไปคือผัดน้ำมันหอย
เดี๋ยวไปเทียบมันกับกันหมดอ่า
เมนูต่อไปคือผัดน้ำมันหอยอีก
ใส่น้ำมันไปนิดนึงกับข้าวมื้อนี้บ่เปลืองบ่เปลืองน้ำตาลเนาะกระเทียม
เมนูหนึ่ง ผักคอนแคนรู้สึกว่ามันสิมีอยู่ในศรีสะเกษนี่แหละในอำเภอขุนหาญมันมีมาโดนแล้วเพียงแต่ว่าบ่รู้ซื่อ
คนบ่แม่นบ่ฮู้คนเขาบ่ค่อยกิน
ๆคนก็บ่ใครบ่ใครกินกัน ซึ่งมาเห็นอยู่ใน YouTube นี่แหละครับ อยู่ใน YouTube แถวอุบลเนาะ อำเภอบุ อิหยังก่อ
แถวเลาะข้างๆชายแดนมานี่แหละพวก
อ่า เขาเจ้ากินกัน ก็เลยมาเบิ่งว่าต้นมันก็คล้ายๆที่เคยเห็นอยู่ในบ้าน ก็เลยพากันเอามาเบิ่งมาเก็บเบิ่งก็เลยมันมันแม่นอีหลี
ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ
เป็นต้นเดียวกันก็เลยเอามาเฮ็ดมาเก็บมาเฮ็ดกินเบิ่ง
ซีอิ๊วขาวหน่อย
อันนี้คือผัดน้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึง
ผัดน้ำมันหอยผักคอนแคน
เครื่องปรุงนี่ตามใจฉันด้วยค่ะ เครื่องปรุงรสไปหน่อย เรียบร้อยจ้า ผัดต่อไป แป๊บเดียวก็สุกแล้ว ใส่ไปสักนิด คันลวกก็บ่ต้องลวกโดนลวกลวกแค่มัน มันสลบเขียวๆนะ
ลวกคอนอ่อน
รส รสชาติมันสิมันมันสิบ่เสียรสชาติ
อืม ลวกคอน
คันว่า คันว่าเอาไปนึ่งนี่เนาะ มันสิแซ่บกว่า
นึ่งใส่ปลาก็ได้นึ่งใส่ปลา
นึ่ง นึ่งใส่ปลา
แกงใส่ปลา แกงคล้ายๆกับแกงผักหวานเนาะ มันสิมีรสชาติหวานหวานก็คือแกงผักหวาน
ที่นี่มาสุกแล้วค่ะ
ใส่ไข่มดแดงหรือว่าใส่แมงจีนูนหยังคือสิแซ่บ แต่ว่าช่วงนี้ บ่ทันได้มีไข่มดแดงแล้ว แมงจีนูนก็บ่มีก็เลย ให้มันมีก็ช่วงนั้นเลยไปเก็บมาแกงลองเบิ่ง อันนี้ผัด น้ำมันหอยเบิ่งก่อนสิแซ่บส่ำใด เสร็จแล้ว อื้อหือ น่ากิน อ้าว เสร็จแล้วครับ ผัดน้ำมันหอยดอกคอนแคน ผัดน้ำมันหอยดอกคอนแคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืมจอดก็บ่ใส่
ลองชิมเบิ่งเนาะ ใส่มือขออนุญาตใส่มือเด้อ ช้อนบ่ถนัดใส่มือชิมลองเบิ่ง ผักคอนแคนมันเป็นแบบใด อื้อหือ อร่อย เพราะว่าผักมันมีรสรสหวานอยู่แล้ว คือออกหวานหวาน